ถูกเปลี่ยนถูกถอดทั้งที่ถ่ายเกือบจบเรื่องแล้ว 15 ละครช่อง3ช่อง7 เปลี่ยนนักแสดงฟ้าผ่าทั้งที่คนเดิมวางไว้ดีอยู่แล้วการต้องเปลี่ยนนักแสดงกลางคันระหว่างถ่ายทำละครเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามเพราะกระทบต่อการถ่ายทำคิดเป็นมูลค่ากว่าหลายแสนบาทแต่ในบางครั้งก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้จริงๆ 1. สัมปทานหัวใจบทเดิมนางเอกปูปรายาขอถอนตัวจึงตกเป็นของทิสาวริธิสาออกอากาศทางช่อง7เมื่อปี 2561 2. อตีตาเดิมทีเมืองใจวางตัวเป็นเวียสุกลวัฒน์และบทสิโรธวางตัวอ๋อมอัครพันธ์และสุดท้ายเปลี่ยนให้อ๋อมรับบทเมืองใจและไม้รับบทสิโรธ 3. คุณชายไก่โต้งเดิมทีบทพระเอกคือพอสรันก่อนจะเปลี่ยนเป็นโดนัทภัทรพล 4. บุพเพสันนิวาสเดิมวางตัวเป็นชมพู่อารยาแต่เปลี่ยนเป็นเบลล่ารานี 5. สองเสน่หาเดิมทีบทนางเอกเป็นของเบลล่ารานีก่อนจะเปลี่ยนเป็นคิมเบอรี่มาแทนแต่เรตติ้งร่วงละนาวว่าบทไม่ดี 6. รางรักพรางใจเดิมบทพระนางคือมินพิชยาโกวศินแต่มินนั้นหมดสัญญาทางช่อง7เลยเปลี่ยนทางพระเอกนางเอกเป็นปูเป้และโดนัท 7. มัจจุราชสีน้ำผึ้งบทนางเอกเดิมทีคือแอปทักษะออนแต่ขอถอนตัวจึงเป็นน้ำตาลพิจักขณา 8. ไฟหิมะบทพระเอกตอนแรกคือตุ้ยธีรพัฒน์แต่ขอถอนตัวจึงเป็นหลุยเฮส 9. เพลิงพระนางบทตองนวลเดิมทีเป็นจักรจันทร์แต่คิวไม่ได้จึงตกเป็นของกระติบชวัตกร 10. ฤทัยบดีเดิมทีบทอ้ายสิงห์เป็นของจินจินนะแต่ขอถอนตัวจึงเป็นของบิวณัฐพลที่ผ่านมามีกระแสดราม่าอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งที่เผยภาพ fitting ไปแล้ว 11. มาดามดันเดิมบทของเรื่องคือแบงค์อาทิตย์แต่เปลี่ยนตัวเป็นเดี่ยวสุริยายน 12. รอยไม้เดิมบทพระเอกเป็นของเคนภูภูมิแต่เปลี่ยนตัวเป็นอ้ำอธิชาติแทน 13. คุณชายเดิมบทคุณจันนั้นเป็นของแตงโมภัทรธิดาแต่เจ้าตัวได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดบทนี้จึงเป็นของเป้ยปานวาดแทน 14. ซ้อนเงารักนางเอกของเรื่องคือริชชี่อรเนตถ่ายทำไปแล้วและเปลี่ยนเป็นมารีนาบาเลนซิเอกาทำคนงงทั้งเรื่องและผู้จัดยังโดนกระหน่ำอย่างรุนแรงอีกด้วย 15 ละครปมเสน่หาเดิมบทปริชาติเป็นของไอซ์ปริชยาแต่ขอถอนตัวจึงตกเป็นของแพทริเซียกูดแทน